ทั่วโลกนะครับ ตอนนี้กำลังรณรงค์ฉีดวัคซีนครับ มีทั้งแปลก มีทั้งแหวก มีทั้งแนวนะครับ ลดแลกแจกแถมลุ้นโชคอะไรเนี่ยเต็มกันไปหมดเลยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ไม่นึกเลยว่านึกว่าสปป.ลาวนั้นมีอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเราได้ทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่สปป.ลาวนะครับ มีการฉีดวัคซีนแล้วก็ลุ้นโชค 500,000 กีบด้วยกันนะแล้วก็มาวันนี้เราได้ข่าวมาแทบจะเกือบทุกที่นะครับ มีการรณรงค์กันครับ เกี่ยวกับเรื่องให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนครับ มันมีทั้งที่อเมริกานะครับ ที่จีน ที่ลาว แล้วก็ที่ไทยนะครับ เมื่อข่าวที่แล้วได้นำเสนอไปนะครับว่ามีที่ที่หนึ่งครับที่แปลกมากๆเลยที่อิสราเอลครับ เป็นที่ที่แรกเลยนะครับ เป็นประเทศแรกเลยที่ฉีดวัคซีนกันได้แล้ว 70% แล้วก็มีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ แรกๆเขาเนี่ยก็คือว่ามีวัยหนุ่มสาวที่ไม่อยากจะมาฉีดวัคซีนนะครับ เขาถึงขั้นที่ขนาดที่ว่าเอา หมอเอานางพยาบาลเนี่ยไปไว้หน้าผับหน้าบาร์หน้าร้านกินดื่มเลยครับรณรงค์กันว่าถ้าใครฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะได้เบียร์ฟรีครับโอ้โหเราเห็นตรงนั้นแล้วก็มีความรู้สึกแบบโอ้โหเขาเชิงบุกมากๆเลยครับเขาบุกเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ฉีดวัคซีนแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จครับนะทุกวันนี้เขามีวัคซีนเกิน 70% เรียบร้อยแล้วครับนะฮะ แล้วก็ประเทศต่อไปครับก็คือประเทศอเมริกาครับก็คือตอนนี้เขารณรงค์กันเลยนะครับเขารณรงค์กันเพื่อที่จะให้ฉีดให้ได้เนี่ยภายในวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับวันที่ 4 กรกฎาคมเนี่ยมันเป็นส่วนเป็นวันชาติของอเมริกาครับณวันนั้นเขาอยากจะให้ที่อเมริกาเนี่ยฉีดให้ได้ครบ 70% นะฮะแล้วก็ณวันนั้นเขาอยากจะเปิดประเทศครับแล้วณตอนนี้เราก็ได้ข่าวมานะครับว่าบางเขตนะฮะก็ได้มีการฉีดวัคซีนกันครบแล้วนะฮะแล้วก็มีการไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วด้วยครับก็เพราะว่าเขาบอกออกมาว่าประกาศออกมาว่าณพื้นที่ณเขตนั้นๆเนี่ยไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยครับแล้วก็ใช้ชีวิตกันได้แบบปกติสุขนะฮะแต่ณทุกวันเนี่ยเขาก็ยังรณรงค์กันอยู่นะครับว่าให้ได้ฉีดกันได้ให้ครบหมดทุกคนนะครับที่ McDonald's นะครับเป็นร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ McDonald's ที่อยู่อเมริกาที่ดังไปทั่วโลกนะครับตอนนี้เขารณรงค์สร้างแคมเปญขึ้นมาว่า we can do this นะครับเขารณรงค์กันเพื่อให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนนะครับเขาทำแก้วกาแฟสวยๆออกมารณรงค์กันครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไปที่ McDonald's แล้วเนี่ยก็ทุกคนเนี่ยจะต้องไปฉีดวัคซีนกันนะครับก็มีสาขาของ McDonald's อยู่ทั่วอเมริกาเนี่ยถึง 14,000 สาขาเลยนะครับแล้วก็บริษัท Uber ครับบริษัท Uber เปรียบเสมือนGrab Taxi เหมือนประมาณว่าเป็นโทรศัพท์เรียกแท็กซี่นะครับว่าคือแท็กซี่เนี่ยสามารถที่จะรับเราเนี่ยไปอีกที่หนึ่งได้นะครับแล้วก็เป็นที่ที่ฮิตมากๆเนี่ยเขารณรงค์เกี่ยวกับว่าถ้าใครอยากจะไปฉีดวัคซีนโทรเรียกให้มารับและไปส่งที่สถานที่ฉีดวัคซีนเนี่ยฟรีครับ อันนี้ก็เป็นการบริการพิเศษของแท็กซี่นะครับว่าเขาจะไปส่งให้ฟรีโดยที่อยากให้คุณไปฉีดวัคซีนครับ อันนี้เป็นแบบเป็นแรงจูงใจที่ดูดีอ่ะเขามาบริการคุณเขามายินดีต้อนรับใช้คุณเพื่อให้คุณได้ฉีดวัคซีนกันนะครับแล้วก็มีร้านขนมร้านเบียร์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครฉีดวัคซีนนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีอายุเกิน21ปีนะครับคุณมาฉีดวัคซีนก็สามารถไปแลกเบียร์ได้ครับ อันนี้สุดยอดแล้วก็มีร้านขนมชื่อว่า Junior Cheesecake นะครับอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครฉีดวัคซีนแล้วเอาใบที่ฉีดแล้วเนี่ยมาแลกกับชีสเค้กฟรี1ชิ้นนะฮะอีกร้านหนึ่งก็แจกฮอทดอกด้วยครับ อันนี้เขารณรงค์ทั้งประเทศเลยนะครับท่านี้เนี่ยในของอเมริกาหรือประเทศอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครรู้ข้อมูลดีๆนะครับว่าเขารณรงค์กันยังไงเขาชักจูงกันยังไงเนี่ยช่วยฝากเขียนคอมเมนต์ลงมาด้านล่างด้วยนะครับเพื่อให้เป็นข้อมูลกันเราอยู่ทุกที่ในโลกนะฮะเราติดต่อกันแล้วเราสื่อสารด้วยกันนะถ้าเกิดว่าใครมีอะไรดีๆเนี่ยเขียนลงมาแนะนำกันข้างล่างนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับทุกๆคนด้วยครับแล้วอย่างเช่นอีกอันนึงนะครับของ Amazon นะฮะ Amazon เนี่ยก็คือเป็นบริษัทใหญ่โตมากเลยอยู่ที่อเมริกานะครับเขาให้โบนัสครับถ้าใครไปฉีดวัคซีนเนี่ยเขาให้โบนัสถึงเปรียบเสมือนต้อง 3,000 กว่าบาทแน่ถ้าเกิดใครฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยได้เงินไปเลย 3,000 กว่าบาท บริษัทเขาเนี่ยมีพนักงานโอ้โหอยู่หลายหมื่นคนเลยครับถ้าเกิดว่าใครได้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเขาแจกเงินฮะอันนี้เขาก็รณรงค์นะครับขอให้พนักงานของเขาเองเนี่ยไปรับวัคซีนครับเพื่อที่เขาจะได้รอดปลอดภัยนะฮะลองหันมาดูแถวๆบ้านเราครับมีจีนลาวแล้วก็มีไทยนะครับว่าจะได้อะไรกันบ้างแล้วทำยังไงกันบ้างนะฮะ จีนเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยฉีดไปได้เยอะนะครับแต่เขาก็ยังเร่งฉีดกันหนักขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยมีประชากรหรือมีประชาชนที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยถึง 1,400 ล้านคนเนี่ย เยอะมากๆเลยฮะตอนนี้เขารับวัคซีนแล้วก็ฉีดไปแล้วนะครับถึง560 ล้านคนนะครับแต่มันก็ยังไม่เพียงพอครับเพราะว่าฉีดไปแล้วเพียงแค่ 40% เท่านั้นเองเขาหวังอยากให้ประเทศเขาเนี่ยฉีดให้ได้ถึง 70-80% นะครับถึงจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นมา ทุกวันนี้ครับเขาฉีดได้วันละ3ล้านคนแต่เขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาอยากจะฉีดให้ได้ถึง10ล้านคนด้วยกัน เร่งขึ้นมา3เท่าเลยอ่ะก็ต้องมาดูกันนะฮะว่ามาตรการของเขาเป็นยังไงเขามีวิธีการก็คือว่าถ้าเกิดใครฉีดแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอาใบนั้นนะมาแลกทิชชู่แลกไข่แลกอาหารหรือเป็นคูปองส่วนลดได้ด้วยครับ เหมือนประมาณว่ามันก็ช่วยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเนาะอาหารหรือการดำรงชีวิตอยู่เนี่ยก็ถูกลงนะฮะแล้วจุดประสงค์ของเขาเนี่ยเขาก็อยากจะให้ประชากรของเขาเนี่ยได้รับวัคซีนกันได้อย่างเร็วที่สุดแล้วก็ได้อย่างเยอะที่สุดนะฮะและในกรุงปักกิ่งครับการต่อคิวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเขาจะมีตู้ไอศครีมมาอยู่ด้านข้างครับนั่นก็คือว่าฉีดเรียบร้อยปั๊บมีสิทธิ์ซื้อไอศครีม1แถม1ฮะอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ McDonald's เหมือนกันนะครับที่เปิดร้านอยู่ข้างๆเลยครับถ้าเกิดว่าคุณฉีดเรียบร้อยปั๊บก็เข้าคิวซื้อไอศครีม1แถม1เอาไปเลยฮะ มีบทลงโทษด้วยนะครับ มีบทลงโทษหมายความว่าทางการนะครับเขามีการขู่นะครับว่าบริษัทไหนๆพนักงานในบริษัทนั้นๆเนี่ยไม่ได้รับวัคซีน ถ้าน้อยกว่า 85% เนี่ยก็จะมีใบตำหนิตินะฮะหรือว่าใบประกอบการเนี่ยอาจจะถูกยึดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นมาตรการต่อไปนะฮะนี่หมายความว่าเป็นการขู่หรือบทลงโทษนั่นเอง และขณะเดียวกันก็มีใบชื่นชมด้วยครับเป็นเกียรติบัตรนะฮะสำหรับบริษัทนั้นๆที่ถ้าเกิดว่าพนักงานในบริษัทนั้นๆเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนกันได้ถึง 80% เนี่ยก็จะได้รับเกียรติคุณแล้วก็ใบนิยมชมชอบใบยินดีนะฮะเอามาให้กับบริษัทนั้นๆนะฮะอันนี้ก็เป็นมาตรการของจีนนะครับที่เขาก็อยากจะให้ประชาชนต้อง 1,400 ล้านคนเนี่ยอยากจะให้วัคซีนกันได้มากที่สุดนะครับลองหันมาดูที่ลาวครับลาวเองเนี่ยเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมครับว่าเรามีข่าวมามีหลายคนบอกว่าอันนี้เป็นข่าวปลอมจริงๆแล้วคือข่าวจริงนะครับแล้วเขาก็แจกกันเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วเขาก็กำลังจะทำกันต่ออีก12คนข้างหน้าด้วยนั่นคือถ้าเกิดว่าใครที่ได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปเล่นเกมในเพจ Inside Lao นะครับของบริษัท Big Blue นะครับที่เขาจัดขึ้นมาก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยถ้าฉีดเรียบร้อยปั๊บก็เอาใบเขียวๆเนี่ยแหละครับปิดชื่อไว้นะครับแล้วก็เห็น ID เนี่ยส่งมาให้ที่เพจ Inside Lao ครับแล้วเขาจะจับแรนดอมจับฉลากขึ้นมาผู้โชคดีนะครับทุกวันจันทร์ครับ อาทิตย์ละ1สิทธิ์ครับได้รับเงินไปเลย 500,000 กีบครับแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีผู้โชคดีไปแล้วนะครับ1คนเป็นรายแรกเลยแล้ว ก็ได้รับกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เห็นว่าในเพจนั้นน่ะคนเล่นกันเยอะพอสมควรเลยนะครับแค่อาทิตย์แรกเนี่ยโหเล่นไปต้อง 600-700 คนเนี่ยส่งภาพกันมานะฮะก็อันนี้ก็เป็นการรณรงค์เหมือนกันนะฮะแล้วก็สื่อต่างๆก็ส่งตีพิมพ์กันไปทั่วเลยนะครับแล้วผมก็เห็นลงในข่าวของโทรภาพแห่งชาติสปป.ลาวด้วยครับขอชื่นชมนะครับก็เพราะว่าทุกคนบนโลกเนี่ยครับเขากำลังรณรงค์กันอยู่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยให้ได้วัคซีนกันเร็วที่สุดครับถ้าได้วัคซีนกันเร็วที่สุดได้เกิน 70% เนี่ยเขาจะเปิดประเทศกันครับช่วยๆกันนะครับ ลองมาดูประเทศไทยครับประเทศไทยก็เริ่มมีการรณรงค์กันแล้วนะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังรออยู่เหมือนกันรอเพื่อมาเถอะเมื่อไหร่จะมาสักทีผมก็นึกว่าทุกอย่างเนี่ยเพียงแค่ให้ได้เริ่มต้นฉีดวัคซีนกันก่อนแล้วถ้าเกิดใครไม่สนใจเนี่ยค่อยรณรงค์แต่ที่ไหนได้ตอนนี้ร้านค้าร้านอาหารทั่วไปเนี่ยได้เริ่มรณรงค์อยากให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับอย่างเช่นมีร้านอาหารเซนนะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นในเครือร้านอาหารครับแล้วก็มีตำมั่วแล้วครับร้านตำมั่วเนี่ยอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ด้วยครับอยู่ตรงแคมโขงนะครับร้านนั้นผมก็ไปประจำเลยครับ อันนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เมืองไทยด้วยครับถ้าใครได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเอาผลฉีดวัคซีนเนี่ยเอาไปแลกส้มตำได้1จานครับ แต่เขาก็กำหนดสิทธิ์เอาไว้นะครับว่าให้ทั้งหมด50,000 จาน 50,000 จานก็เยอะนะ แล้วก็มีแมคโดนัลล์ก็เหมือนกัน แจกเฟรนช์ฟรายครับ แล้วก็มีส่วนลดด้วยครับ ถ้าเกิดว่าใครฉีดวัคซีนนะ เอามาแลกเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอดฟรีหนึ่งที่นะฮะ แล้วก็ร้านนิตยาไก่ย่างก็แจกส้มตำเหมือนกันครับ ส้มตำนี้มันอาหารแซ่บของบ้านเราเลยเนาะ ลาวและไทยนี่ชอบมากเลยตำบักฮุงส้มตำเนี่ย แล้วก็นิตยาไก่ย่างก็ขายส้มตำหลวงพระบางด้วยครับ อร่อยมากด้วยครับ ถึงจะไม่เหมือนหลวงพระบางก็เถอะแต่ นะ หายคิดถึงฮะ เขาก็แจกส้มตำฟรีครับ ถ้าเกิดว่าใครฉีดวัคซีนแล้วก็แจกฟรีหนึ่งที่นะฮะ หรือกางเกงยีนแม็กครับ กางเกงยีนแม็กเนี่ยก็เป็นกางเกงยีนร้านขายกางเกงยีนนะเป็นแบรนด์ยี่ห้อหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถที่จะมาซื้อกางเกงยีนเขาเนี่ยลด 50% แล้วแถม หน้ากากอนามัยยี่ห้อแม็กเป็นผ้ายีน 1 อันฟรี หรือถ้าเกิดใครไม่ต้องซื้อก็ได้ ฉีดเรียบร้อยแล้วเอามาแลกหน้ากากอนามัยฟรี 1 อันครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าทั่วโลกนะตอนนี้ยังมีอีกหลายที่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ประเทศไหนแล้วมีวิธีการแบบนี้ช่วยเขียนลงมาข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อคลิปหน้าๆบางทีอาจจะทำเพิ่มก็ได้ครับว่ามีประเทศไหนมีอะไรแปลกๆที่อยากจะให้ทุกคนได้ฉีดวัคซีน ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะใครครับ ทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เราทุกคนครับ ทุกคนให้อยู่รอดปลอดภัยครับ เมื่อไหร่ที่ได้วัคซีนกันขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะปลอดภัยครับ ไม่ใช่ปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือเปิดประเทศนะครับ มันทำให้เราปลอดภัยโดยที่เราไม่สูญเสีย ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยที่อยู่ที่บ้านหรือใครก็แล้วแต่จะไม่ติดเชื้อและไม่ติดโรคถึงจะติดเชื้อหรือติดโรคเนี่ยเราจะมีอาการที่น้อยมากๆและเบาบางมากๆแล้วมันจะผ่านไปแล้วทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นไข้หวัดธรรมดาเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นเขาถึงได้รีบรณรงค์กันเพื่อให้ได้เร็วให้ได้เยอะนะครับไม่ให้เชื้อโรคมันกลายพันธุ์แล้วเราจะควบคุมให้มันได้เร็วที่สุด
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้องมาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกันน้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ ชอบบทความอะไรอย่างนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับความสัมพันธ์แบบนี้ไปตลอดทุกๆวันครับ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ คุณล่ะครับ ฉีดแล้วหรือยัง ผมยังไม่ได้ฉีดเลยครับ อยากฉีดมากๆเลยครับ ไปฉีดกันนะครับ
ชัดชาชัดชา ไทยลาว together.